เรื่องผมรักเกมซีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมมาไม่ใช่ไหมครับ อีกแล้วกูพูดอย่างนี้อีกแล้ววันนี้อยู่ในเกม Overwatch ครับผมหรือว่าอาจจะไม่ใช่ครับ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้ตัวนี้ ไม่ตายอ่ะโอ้ตายแล้วอ้าวกูตายได้ ชิบหาย โดนมันดีหรือเฮียเลย การอะไรเฮียอะไรได้ จะอะไร เกมนี้เป็นเกมของจีนนะครับผม ไปหลงมาได้เพลงสโตร์ครับผมขอให้รีบไปใต้คลิปครับผม มัดเดียวจอดครับผมตัวนี้ มัดเดียวจอดแน่นอนหวี เห็นไหมมัดเดียวจอด จะไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ตูดนี่ไอ้ตูดนี่ไอ้ตูดนี่ ไอ้ไส้ไม่ดีแค่แก่ตัว ใช้ไม่ได้เลยนะลูกไอ้เหี้ยนี่ ตูดนี่หาเรื่องเพื่อนกู หาเรื่องเพื่อนกูวัดเดียวจอได้โดน100%ไม่ใช่วันพันแม่นะครับผม มันจะคล้ายๆ Overwatch ถ้าผมไปดูมาตามไปดูบริษัทยูทูบผม โอ้อยู่ไหนแล้ว ก็ซึ่งมันมากเกินนะผม มีไม้ให้ด้วยนะครับผม โอ้ มีอะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้ขอบคุณที่ได้กำแพงให้พี่ โอ้โหดูมันเหี้ยเลย โอ้โหตายไอ้เหี้ย ช่วงนี้จะไม่ได้แฮกเกมว่าผมมาครับก็ไม่ค่อยได้เกมแล้วนะครับ โอ้ เผื่อแก้สึกเขาจะเกมเลยนะ โอ้ย โอเคเอาให้โอเค โอเคกูขอถ่ายก่อนนะครับผม ถามว่าถ่ายทำอะไรครับผมทำผมคลิปครับผม เกิดอีกแล้ว ไม่ยิ้มเพื่อตัวเอง ใช้ไม่ได้หนูใช้ไม่ได้หนูใช้ไม่ได้หนูเอาชิบหายกูไม่ได้พูดไอ้หนูครับ สดจากมือถือที่ทำงานของพี่แท็กเกอร์นะครับ โอ้เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เฟี้ยวเลย เชียร์อยู่ไหน โอ้โห ใครอ่ะพี่อยู่ไหนโอ้ขอบคุณครับผมของนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจากจริงๆครับผมที่กูสาให้ของครับผม ตรงนี้มีเหี้ยอะไรเอ่ย ใครตายเอ่ยโอ้โหไม่อยู่นี่หมดแล้วเอ่ย โอ้โหไม่คือคนใช้ปืนกันหมดครับผมผมไม่ใช่ปืนครับผมผมเลือกตัวครับผม ครับผมอีกแล้วผมกับผมอีกแล้วครับ วัดสวรรค์ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่เชี่ยนี่ใช่กับพี่ไม่ได้นะน้อง ไอ้ตูดนี่ไอ้ตูดนี่อ้าวชิบหายเฮียอะไรพระเจ้า โอ้ยเฮียอะไรกูชนะโอ้ my god ชนะนะครับ รอบสองเลยดีไหม เพลย์ต่อสิครับรออะไร เจ็บแม่งเฮียมันจะเลือกตัวนะผม ขอเลือกตัวไอ้เฮียนี้แล้วกันนะครับผมมันใช้อะไรเอ่ยปืนลูกซองนะครับผมใช้เลยครับ ว้าวกูอยู่ฝั่งสีไอ อะไรวะสีฟ้าฝั่งขาวนะครับผม ตกลงเป็นใครกันแน่ เฮีย ได้ยินไหมครับ โอเคครับผมเข้าไปแล้วครับผม จะอัดประมาณไอ้ยะ กี่นาทีนี้ครับ สไนไหม ขอบคุณมากครับไม่ใช่สไนครับผม สไนดีกว่าเฮียนี่นะครับ มันใช่สไนไหมเนี่ยโอ้โหแม่งของก็ไม่ให้ใช้ของมันยังไม่เริ่มทีนะครับผม <laughs> คุณลืมดูเวลาไปเลยแล้วไม่จะยิงทำไม เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงนี่วะอยู่คนละสตาร์แล้วนะครับ สวัสดี fuck fuck โอ้ชิบหายมันใช้ปืนอะไร ชิบหายครับ โอ้ย โอ้โหตัวนี้เทพเลยนะครับ นี่ใช้ปืนเล็งแม่งเลยเนี่ย ติด ส่วนใหญ่จะแค่แต่เกมยิงก็ผมนอกจากว่าผมเป็นชวนชอบเกมยิงครับผม นี่ไง กูชอบจริงๆ Dead by Daylight ไม่ใช่ คุณถูกฆ่าโดยมิสเตอร์คุย นะครับไม่ใช่ กูไม่รู้ว่าเป็นชื่อยังไงวะ โอเคเยี่ยมเลยพี่เอ้ยอยู่ไหนพี่โอ้ขี้หกขี้โกงขี้โกง ไอตูนี่ไอตูนี่ยิงแม่งไง What the fuck What the fuck เกิดแล้วเกิดแล้ว ต้องบุกฐานมาเข้า กูต้องหนีก่อน โอเค จำมันดีจำมันดี ไอตูนี่ ไอตูนี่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  งางางาไม่รู้เลยกับใครผมเล่นกับใครไม่เล่นมันเล่นกับพี่ไอ้เหี้ย ไอตูนี่ไอตูนี่ไอตูนี่ใส่ดาบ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 มามึงตาย ตายเหี้ยกูตายแทน ทำไมเวลาตายไม่ หลับตาวะเนี่ย เกมก็เป็นประมาณนี้ครับผม โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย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 มาเลยเว้ย กูมาตั้งนานแล้ว นะครับ โอ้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 อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นน้องเกิดอะไรขึ้นน้องอะไรพี่เกิดอะไรเกิดอะไรกูถามว่าเกิดอะไรเฮีย โอ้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 ลบก่อนลบก่อนโอ้ขอบคุณของมากครับผม ขอบคุณครับโลภมากแล้วลาภก็หายอะกู ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ เกียดีเตอร์ไอ้สาดปล่อยให้อาศีนะเดินข่มขืนไม่เคยเข้าใจ เพราะอะไร อะไรวะ เพราะอะไรวะ นี่ตบไม่ปล่อยให้อาศีนะเดินข่มขืนนะผมไม่รู้ว่าที่อะไรครับ ไอราชาโรคจิตมันวิปริขนาดนั้นแล้วมันจะซ้ำเรา ในตอนนี้คุยอะไรวะ พยายามจะหมดพลัง ได้เวลาก้มหน้ารับกรรม หรือเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้นชิบหายไอสัตว์กูนี่แหละ ขอบใจเธอที่ทนกันมาอุตส่าห์ทำแรงกับฉันมากมาย เธอกับเธอไม่ฟ้องใจไหลทางแค่เท่านี้ต่อให้เชือกพิเศษผูกต่อเอาไว้ คราวเดียวปีไก่ทุย ไอ้เฮียนี่กู reload กระสุนกดไม่ได้เหรอไอ้เฮียแม่งไม่ให้กู reload มึงตายไอ้เฮียกูตาย แม่งกูตายตลอดเลยครับผมกาก สัตว์ เฮ้ยตัวทำไมตัวเธอถึงดำดำโอ้ไปงามคำยอมเป็นนินโซขนาดอีดอกหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะบ่มี หัวใหญ่อย่างนี้หมอเกาหลีคงต้องรับทำเท่าแค่คงจะทายไปผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องขี้หักใน ไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าเด้าให้ดูไหมดี ชิบหายแล้วมันอยู่ตรงไหนวะกูยังหายศัตรูยังไม่เจอโอ้อยู่นี่เอง แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบยิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ จบพอดีเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนว่าผมไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับผม